สวัสดีครับผมช่างเต่าบางปะกงตัวนี้ ดีแม็ก ตัวนี้เป็น Ford นะครับ Ford ก็จะมีหัวคอย หัวคอยก็จะเป็น เอ่อ <coughs> เป็นเปียโซนะครับ เป็นแร่ไม่มีขดลวดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็ผ่าเรียบร้อยหมดแล้ว เอ่อตัวนี้ก็เปียโซเหมือนกันเปียโซของวีโก้นะครับ ก็จะมี solenoid อยู่ตรงกลาง มีตัวไฮดรอลิก แล้วก็มีปลาย มีชุด control valve นะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ตัวนี้เป็นแร่เปียโซนะครับ แร่เปียโซ มันจะเป็นแท่งเหลี่ยมๆ ตัวนี้จะไม่มีขดลวดอะไรนะครับ ก็คือเป็นแท่งแค่นี้นะครับ ก็ตัวตัวนี้ก็จะทำงานโดย ใช้กระแสไฟเป็นขดลวดเป็นพันๆเส้นนะครับ เห็นปะ มันจะมีสองฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ก็คือด้านขวามือนี่จะเป็นเป็นขั้วของเสาไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าไปที่แท่งแร่นะครับไอตัวฝั่งเนี้ยที่เป็นร้อยๆขาเนี่ย ไม่รู้ว่าคู่ทาวเวอร์หรือพันขานะครับไอดีแม็กอันนี้ก็เคยเห็นกันอยู่ประจำอยู่แล้ว นะวีโก้ตัวนี้ก็นะครับ ทางดูทางน้ำมันเห็นปะมีกองทางน้ำมันเข้า แล้วก็มีปลาย ชุด control valve ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครจะมาเรียนรู้ก็เดี๋ยวผมจะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวสอนมันง่ายครับ ถ้ามีอุปกรณ์ที่ผ่าแล้วการทำงานของมันทำยังไงยังไงนะครับเอ่อใครยังไม่เรียนรู้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดผม อารมณ์ดีเดี๋ยวผมจะก็คือจะสอนออกอากาศไปเลยนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ว่าทุกการทำงานของหัวฉีดมันทำยังไงข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ที่ที่พิเศษหน่อยก็เป็นเปียโซใช้เวลาการผ่าก็ทั้งวันเลยนะสองต้น นะครับ เสียไปสองเสียไปต้นหนึ่งกันอันนี้นะโอเค มันก็มีต้นทุนมีอะไรใช้เวลาเสียเวลานะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม ประมาณนี้ครับ